ผมจำได้หมดอะ
อันนี้หน้าอ้วน
เหรอตอนนี้ผอมมากนะเอาจริงผอมมาก
อันนี้หน้าอ้วนอ่ะ
ตอนตอนวิตซีนั่นผอมมาก
ไม่ไม่รู้อาจจะคนเอารูปปรับยืดอะไรเงี้ย
แป๊บนะถ้าตอนนี้หน้าอ้วนแล้วตอนตอนนี้มันจะขนาดไหนวะ ต่างกันตั้งเกือบยี่สิบโล นี่ห้าสิบสามห้าสิบสามห้าสิบ
ใจส้มไม่เข้าละหนูว่าเข้าไปละ
ตอนนี้ผอมมากตอนตอนกาแฟนี่
อันนี้หน้าเหมือนพี่ปันเลย
ตอนกาแฟนี่ผอมมากผอมแบบกระลองกองแกงเลยอะแต่คือตัวเป็นกล้ามเฉยๆนะแต่ผอมมาก
เขียวกับม่วงเขียวกับไหนเขียว อ๋ออันนั้นแหละอันนั้นแหละอืม
ตอนรถไฟฟ้า ไอ้ <laughs> นั่นไม่มีข้าวกิน
สู้สู้
คนเราจะหล่อมันอยู่แค่ที่ทรงผมนั่นแหละ
อืม
แต่บางคน เอฟ ซี บางคนก็ชอบผมยาว
อ่า
เนี่ยเราก็ต้องมีช่วงที่ว่าขัดใจเขาหน่อยมีช่วงที่แบบว่าเพื่อนๆบางคนก็ชอบผมยาวจริงๆนะเพื่อนๆบางคนชอบผู้ชายแบบผมยาวอะไรเงี้ย ปะปะบ่า มันเริ่มยาวช้าไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันไอเนี่ยนะมันมันหยิกอะเนาะ มันอยากแบบบางคนชอบ ชอบผมยาวปะบ่า
พี่แน็กไปกับหนูไหม อ่าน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 เร็วๆ <laughs> อ่านออกไหม
ยี่สิบสาม
ไปกับหนูไหม ยี่สิบสามหนูไม่อยากไปคนเดียว ไปกับหนูได้ไหม ว่างปะ นี่พี่ดูอะไรอ่ะ
อ่ะ ดูตาราง
อ่ะเร็วๆสิดูยี่สิบสามว่างไหม โอ้ยคุยกับผู้หญิงเยอะ
ไม่มี
<laughs> อันไหนดู มีงาน อ่านไม่ออกอะ
ไม่มีแล้วจะหา
พี่แน็กไม่ไปกับหนูเหรอ ฮัลโหล ไปเปล่า หนูเลี้ยงนะวันนั้นอ่ะ เพราะหนูต้องเลี้ยงเพื่อนอยู่ละที่ถ้าพี่แน็กจะมาก็หนูเลี้ยงด้วยไง ไปเปล่า
งั้นพี่ขอไปกินแบบพิเศษไปกินแบบว่า แบบพิเศษพิเศษอาหารอร่อยอร่อยพาไปกินข้าวคุณแม่หน่อยพาไปกินข้าวคุณพ่อคุณแม่หน่อย
พิเศษไงพี่แน็กได้กินข้าวกับ
นั่นพิเศษเกินไป เออ
ไปเปล่า
บอกว่าเปิดเซยผมเลยทรงไหนก็พอได้
ได้ยินเหรอหูเขาดีขนาดนั้นเลยเหรอ อืมหูหนูยังไม่ดีเลย คือแบบเขาคิดว่าเขาหล่อมากอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูคิดว่าเขาจะหล่อขึ้น
อืมนี่ยังยังไม่มีลุคแบบว่าอะไรนะมัดผมเลยเดี๋ยวรอรอขอ
ถ้า ไม่ หนูคิดว่าเขาจะหล่อขึ้นถ้าเขาแบบ
กดใจส้ม
อืมเออไม่ต้องอย่าเพิ่งพูดสิหนูพูดเอง ใจส้มหนูอยู่ไหน
นึกถึงภาพนึกถึงตอนนี้เลยอ่ะที่ผมยาวเท่า เลยก้นลงไปอ่ะ
อย่าให้ถึงสภาพนั้นเลยนะหนูไม่อยากเห็น
เฮ้ยแต่ถ้าโอ้โห มันยาวมากมันยาวกว่าเราตอนนี้เท่านึงอ่ะ
นะคะ
ครับ คิดดูดิว่ามันยาวมาถึงตรงเนี้ยพี่พยายามดึงดึงจนมันถึงตรงเนี้ย
อย่าทำ
ดึงจนถึงหลังขาใต้หลังขาเพราะว่าแบบว่าคือแบบ
อืมเหรอคะ
มัน มันมันอยากตกมากใช่ไหมแล้วก็คือดึงมาถึงตรงเนี้ยถึงตรงข้อพับเข่าอ่ะ
อ่า เออไม่เป็นไร พี่แน็กในสภาพไหนหนูชอบหมดเลย
อืมอืมแค่เพียงกดใจส้มใช่ไหมหรือว่าสติกเกอร์ใช่ไหมเออนี่มันยาวเท่าแบบว่าหลังหลังเข่าเลยเพื่อนๆผมดึงคือยาวเท่าหลังเข่าเลย
อย่าสิอย่าจะช็อต feel หนู พี่แน็กค่ะ
แล้วก็โดนสาวเล็มผมไป
ไม่
เพราะว่าพอพอสารอาหารที่เรากินเนี่ยมันมีแต่เยลลี่ใช่ไหม เหมือนปลายผมเนี่ยมันแบบ แย่มากแล้วคือไม่ใส่อะไรบำรุงผมไม่กินไม่กินของดีกินแต่เยลลี่กินแต่
ลุ้นว่าน้องสามจะได้ใจส้มไหมไม่ได้หรอก
ขนม
ชาตินี้ก็ไม่ได้หรอก
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าสภาพนั้นนะผมยาวเท่าเท่าก้นนะแล้ว
อืม
หน้าตอบก็ไม่แน่นะอาจจะอาจจะอาจจะ หล่อ อีกแบบก็ได้อยู่นะ เราจะได้ถ่ายคอนเทนต์คู่กันไง
วันเกิดหนูขอใจส้ม
เราจะได้ถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นไอเนี้ย
วันเกิดหนูขอใจส้ม
เป็นตอนที่ไป
หนูขอใจส้มวันเกิดหนู
เราเล่นเป็นลิงให้หน่อย
เดือนหน้าวันที่สองนะคะอย่าลืมนะ
เราเราเล่นเป็นลิงพี่เล่นเป็นทาซานเราผมยาว
ได้อยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าวันที่สองนะคะ
เออไหนลองก่อน
จะทำอยู่นะถ้าถ้ามีใจส้มอ่ะ
อื้อหือ ใจกดไปแล้วใจกดไปแล้ว
แค่ใจก็พอแล้วใช่ไหม
มันดีแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ทีพี อย่าขโมยที่ชาร์จแบตหนูสิออกมาชาร์จพร้อมกันได้เหรอ
ได้แต่ว่าได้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  แสบซี่โครงมากเลย
มันยากเย็นเหลือเกินจริง คุยกับคนติดอะพูดไม่รู้เรื่อง
โอ้
พูดไม่รู้เรื่อง
เอาจริง จมูกคนเรานี่โคตรแข็งแรงเลยนะ
พี่แกล้งที่หนึ่ง no one no one no
ที่แต่ซี่โครงคนเราไม่ค่อยแข็งแรงที่เคยซี่โครงดอกไปแล้วพอมันโดนมันกลับมาโดนอะไรหน่อยมันก็
one no one.
ไป ไวมาก
Get in the way of what I see.
น้องสามทำยังไงเวลาเปิดมาแล้วไม่ได้รู้สึกอยากกินน้ำอัดลมม่วงๆส้มๆแดงๆเนี่ยอยากจะเป็นอย่างนั้นได้บ้าง
ไม่กินเพราะว่ากินมาม่าเลย
เอาไปต้มกินกันไหม
ไม่กินตีสองแล้ว
ที่สองนั้นเราต้องกินอะไรที่มันดูแลสุขภาพหน่อย
<laughs> ดูแลสุขภาพหน่อยเหรอ
อืม
มา มา มาโชว์เขาซิว่าอะไรสุขภาพแข็งแรงเหลือเกิน
ไม่คือจริงๆไหมคนเราต้องเลือกของกินดีๆรู้ป่ะ อย่าไปเป็นตัวอย่าง
อืมเลือกของดีๆนะ กินของมีสุขภาพแล้วกินแบบอย่างนั้นเลยแบบแข็งๆอย่างนั้นอะ
อะไรแป้งศูนย์เปอร์เซ็นต์นั้น
แป้งศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
แป้งศูนย์เปอร์เซ็นต์พูดได้กล้าพูดออกมา
อืมแป้งศูนย์เปอร์เซ็นต์
แป้งศูนย์เปอร์เซ็นต์ทำจากอะไรคะ
อืม
อืม เนี่ยเราบ่นว่าน้ำหนักขึ้นมาสิบกิโล
ตีสองของพวกเขาแต่บ่ายสองของพวกเรา
หิว หิวตาม
เพื่อนเพื่อน
บอกพี่ก่อนว่าหนักเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เพื่อนเพื่อนๆหิวกันเปล่าอ่ะมีใครหิวอยู่เปล่า อ้าว แล้วตีสองแล้วไม่มีอะไรกินกันเหรอ อืม อืม อุ้ยขอโทษ ใครหิวอยู่หรือเปล่าขอโทษ อ้าว ตายแล้วที่บ้านไม่มีขนมกินด้วยโอ้ยขอโทษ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 อื
อื
ม
มเขาขอโทษเลยนะคะเขาจริงใจมากนะคะ
โอ้ยคิดดูดีว่าถ้าได้ตักเข้าปากทีละนิดทีละนิดนะเพื่อนๆเวฟให้มันร้อนๆหน่อยนะ ข้าวร้อนๆนะเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยหมูเนี่ยเพื่อนๆคิดดูดิค่อยๆตักกินเข้าไปอืม บางคนหิวจริงนะผมขอโทษจริง <laughs> ผมเข้าใจเลยอะผมบางทีตอนตีสามตีสี่เปิดดูโอ้ใครมันรีวิวกินแบบกูทรมานมาก <laughs> คือเห็นแล้วแบบโอ้ย หิวจริงนะเนี่ยบอกเลยเนี่ย
ก็มันตีสองแล้วอ่ะเขาบอกว่าฝากทุบทีหนึ่ง
ขอขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีพอตื่นมาปุ๊บก็มีของกินดีๆทำงานดีๆผ่าน
ไปเวฟแป๊บเดี๋ยวกลับมา
ผ่าน ผ่านเดือนไปวันๆปุ๊บมีเงินใช้กันเยอะๆขอให้เพื่อนๆมีเงินใช้กันเยอะๆไม่ต้องเครียดนะ
ท้องร้องเลย
มีเงินใช้เยอะๆมีเงิน
เซเว่นแป๊บ
มีเงินซื้อของที่อยากซื้อได้เยอะๆอืม
ต้มมาม่าไปหมดแล้ว
ไปต้มให้หน่อยต้มเป็นไหมเนี่ย
ไม่เอาต้องต้มต้องกิน
อืมก็ไปเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
หมามันก็คือแม่ ด้วยแม่แม่นอนกับหมาแมวทุกวันใช่ไหม
อืม
พอแม่ไม่อยู่อะโอ้ไอ้เปอร์ไอ้ซินดี้ลูกแมวอะไรอะ รอแบบใจจะขาดพอตีสองตีสามเนี่ยพี่ก็ต้องไปดูต่อ ไปนั่งเล่นเฉยๆนะแล้วคือไปให้ขนแมวด้วยนะ
ฮะหนูกำลัง
เวลาเวลาเล่นตอนเดินใกล้ก็คือแบบ
คิดวันอยู่
การหายใจหรือแบบว่าไม่ให้เขาแบบคุกคีตรงตัวเกินก็คือเล่นห่างๆพอเกาเสร็จก็รีบไปล้างมือไม่งั้นเดี๋ยวมันคันมันจะขึ้นผื่นแดง
มาครบบ้านบ่อยจัง ไม่หนูไม่ไปทำอย่างอื่นมั้งไง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอหมดเดือนหนูก็ ไปนู่นแล้วพอไปนู่นปุ๊บก็ ห่างกันแล้ว
ห่างกันแล้วพี่แน็กต้องสัญญาหนูก่อนว่าพี่แน็กจะมาห้อยจอหนู
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมหายไปเลย
แหม เดี๋ยวเราก็ไปห้อยจอกอ่ะคนนู้นคนนี้
คนนู้นคนนี้คือใคร
เราก็ไปห้อยจอคนนู้นคนนี้
คนนู้นคนนี้คือใคร
ในช่วงอยู่อยู่สนุกสนุกน่ารักน่ารักกัน
พี่แน็กเขาจะทิ้งหนูแล้วอะทุกคน
อืม เพื่อนๆรอดูนะครับอืม
รอดูนะพี่แน็กกดมาหนูไม่หลับ
อืม <laughs> แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เราก็ต้องบินไปแล้ว
ใจส้มยังไม่ได้ห้อยจอยากแล้ว
ใครใครสารภาพอันนี้ เอฟ ซี แม่แม่ผมใครไปช่วยแม่ดูแลเรื่องบินเลย วัยรุ่นเกินไปปะเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม่บินไปผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยเนี่ยนั่นคือ บ้านบ้านพี่อ่ะเป็นอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า
ลืมจริงเขาลืมหนูแน่
บ้านพี่หลายคนรู้สึกไม่ค่อยดี
อืม
เพราะว่าด้วยการที่เป็นกันอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่รักกันมากรักแม่มาก
อืม
จำวันเกิดไม่ได้นะ จำวันเกิดคุณแม่ไม่ได้ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แต่รักกันมาก เน้นว่ารักทุกวัน
อืม
เน้นว่าให้ความสำคัญทุกคันเอ้ยทุกวันทุกคันรถไปรถ <laughs> ทุกวันเหมือนที่บอกอย่างน้อยเห็นไหมตอนเย็นเวลาเพื่อนๆไม่เห็นแต่สิ่งที่เราเห็นกันคือเวลามาคือพี่จะไปทักทายคุณแม่ทีเดียว
อืม
อย่างน้อยขอเจอวันวันละทีวันละทีสองทีแล้วก็ สิ่งที่เป็นคือ วันไปส่งวันไปอะไรเงี้ยเราไม่ไม่มีให้กันนะแต่เราเรา รักกันรักกันทุกวัน หลายคนอาจจะไม่พอใจในเรื่องนี้แต่ผมผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครอบครัวผมชอบเป็นอย่างนี้คุณแม่ก็คือ ไปเดินทาง ไม่มีผมไปส่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยอืมน่ารักเก่งเก่งคิดดูเร็วหกสิบกว่าปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยเด็กกว่านั้นหกสิบกว่า
หืม
ยังเด็กเลย
เด็กก็แย่แล้ว
หกสิบเท่าไหร่
พี่ขับรถสวนกับคุณแม่วันนั้นอะไปไปถ่ายไอไอเอ็มวีอะก็แบบเฮ้ย เอ้าเอ้าแม่บอกเอ้าเย็นนี้แล้วแม่ก็ไปไปอเมริกาเลยพอตอนเย็นคุยกันยังไม่ยังไม่รู้เรื่องถึงวันไหนเลยแกแค่ว่าแกรู้สึกว่าเออ แกเป็นห่วงคุณ คุณพ่อของแกอะไรเงี้ย เนาะแบบว่าตามแบบแก่แล้ว
หกสิบเท่าไหร่คะ
แม่พี่หกเท่าไหร่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จริงๆไปละวันนั้นล่าสุดยังถามอายุพ่อยังลืมเลยวันนั้นเจอคุณพ่อ
เราต่างกันกี่ปีอะ
โอ้โหพี่สามสิบสามสิบสองจะสามสิบสามอะ โคตรแก่
อืม
อืม ใช่
ตั้งแต่สิบสี่ปีเหรอ
อืม
อ๋อ
ตอนพี่อายุเท่าเรา ก็คือมองใครอายุยี่สิบหกก็คือ แก่มากมองใครอายุยี่สิบสี่คือโคตรแก่
ยี่สิบหกแก่เหรอ
ใช่ยุคนู้นยุคนู้นคือ
แปลว่ายี่สิบห้ายังไม่แก่
คือเราเราอายุหลักสิบสิบแปดสิบเก้านะเราเห็นคนทำไมเขาถึงดูโตดูดูอายุเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
ผมสี่สิบสี่แฟนสามสิบ
เพราะว่ายี่สิบสองยี่สิบสามก็ต้องต้องทำงานแบบทำ
ยี่สิบสามแก่
ทำงานหนักและก็ตอนเราอายุสิบเจ็ดสิบแปดน่ะก็เอาง่ายๆสมมุติเราเรียนมปลายแต่เราเห็นคนทำงานก็คือดูโตมากแล้วใช่ปะล่ะที่ต้องทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทอะไรเงี้ยก็จะดูโต
อืม
อืมตอนตอนตอนอายุยี่สิบกว่าคือคิดว่า ยี่สิบสามจะต้องต้องต้องมี มีอยากมีเพลงที่ประสบความสำเร็จ
จะบอกว่าวันนี้ใช่
ต่อก่อนต่อก่อนแป๊บนึงแต่คือไม่ประสบความสำเร็จอ่ะต่อเลยต่อเลยต่อเลย
อ๋อ
อืม
ไม่เล่าแล้ว
อ่ะเรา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 
ไม่เล่าแล้ว
เล่าหน่อยอะไรอะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นยี่สิบกว่าคือพี่คือคิดว่ายี่สิบสามต้องต้องมีเพลงที่ประสบความสำเร็จอืม
อืม
เราทำเพลงสากลทำอะไรเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยแต่พอถึงเวลาจริงปุ๊บ ไม่สำเร็จ อืมอ่ะเราจะเล่าเรื่องอะไรเล่าหน่อย
ไม่มี
เล่าเร็ว
ไม่มีเล่าแล้ว
อะไรอะทำไมอะ
ไม่มี
เล่าหน่อยดิ
<laughs>
เกี่ยวกับอะไร
ไม่เกี่ยวอะไรเลย <laughs> อันนี้เป็นพี่แน็กเปล่า แฟนสามสิบสอง ไม่โนสามสิบสองแฟนอายุสิบห้า
โอ้โห เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยจริง
ไม่วันนี้ใช่ป่ะไปเจอพี่คนนึงชื่อพี่นาริน
ๆอืม อืมอืม
เขาซื้อช้างมาให้หนู
อืม
น่ารักมาก แล้วก็ซื้อให้พี่ฟิกกี้ด้วย
อืมอืมอืม
เออเขาไม่สนใจเลย
อืมอืมอืม
ไม่ต้องคุยกับเขาละเลิกคุยกับเขาเลิกคบ
อืม เฮ้ยคุณแม่แล้วคุณแม่อยู่ที่อเมริกาแม่ก็ไลฟ์ไลฟ์เอ่อ
แม่ไลฟ์
ไลฟ์ไลฟ์เล่นไม่เคยดูทันเลยหกนาทีเก้านาที
อ๋อ
แกไลฟ์แกไปเดินแต่คนที่แกอยู่มีแต่คนไทยเลยนะที่เห็นอยู่ในวิดีโอ
วันนั้นน่ะหนูกำลังจะขึ้นไลฟ์ใช่ปะหนูเห็นคุณแม่ไลฟ์อยู่หนูบอกไม่ขึ้นละ
อืม
ไม่ขึ้นละแต่ว่าไม่ถึงห้านาทีลงไปเลย
อืม ใช่ใช่ใช่แม่ไลฟ์แม่ไลฟ์เร็วมาก
แป๊บเดียว ขึ้นพร้อมเงินก็เหมือนแบบไลฟ์พร้อมพี่แน็กอะ
อืม
ไม่มีคนดูหนูแล้วเหมือนกันอะ
ดูดิสองวันที่แล้วไลฟ์กับเรายังไม่มีแก้มขนาดนี้เลยดูดิ
ดูทันสองนาทีสุดท้าย
ผ่านมาสองวันแล้วมั้ง
พี่ชายเย็น ขอโทษขอตะโกนก่อน ไม่ใช่ค่ะ
มิสใครชายเย็น
มี
อืมมิดใครใจเย็น
Not you. อืม
อยู่กี่วันรู้ไหมเขาอยู่กี่วัน
สามอาทิตย์
อยู่สามอาทิตย์
อืม
ว้าวดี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 
อืมมันบอกอยู่สามอาทิตย์
โอ้โอ้ดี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 มาหาอะไรทำเล่น
หนู หนูกับพี่ชายเย็นจะไป Pop Mart กัน
มาหาอะไรทำเล่นกัน ทำ
พี ซี แอล and Sammy
เอาอยู่นานกว่าเราอีกอะเอ้ยไม่ใช่ดีเดือนนี้นี่หว่า
ก็จะจบเดือน
เดี๋ยวดูนะแป๊บเดียวหมดเดือนอีกแล้ว พูดซ้ำๆมาเป็นร้อยรอบแล้ว แต่มันไวจริงนะ
อืม
ก็ดูเดือนนี้ดิยังไม่ได้ทำอะไรนี่คือ พรุ่งนี้วันที่สิบห้าแล้วอะ
อ
คือกลางเดือนแล้วอะ
ืม อืม
หลายคนที่ดูไลฟ์เราอยู่คือ ตังค์หมดแล้วอะกำลังเครียดอะหลายคนที่ดูไลฟ์เราอยู่ตอนนี้กำลังเครียดเรื่องว่าแบบ
อืม
เงินหมด จริงๆนะ
อืม
เครียดมากเลยนะอย่างน้อยเขาก็ได้ได้ดูพวกเราก็ผ่อนคลายนิดหน่อย เขาบอกว่ากำลังจะผ่อนคลายแล้วแต่พี่ดำไปพูดเรื่องที่เขาตังค์หมดเขาเลยกลับมาเครียดกันแล้ว อืมก็
ชอบพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออพูดอะไรไม่รู้แต่ว่า ขอให้ผ่านไปได้แล้วเร็วแล้วก็ได้เงินเดือนกันเร็วๆหรือว่าได้เงินจากอะไรไม่รู้เร็วๆนะโชคดีโชคดี
ฟิกี้ฟิกี้
อืมสาธุ รวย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 
Satu satu
เออ
satu
ผมขำเรื่องหนึ่งมากแล้วเดี๋ยวค่อยพูดว่าขำไปโอ้ขำสุดไม่รู้นะ
ไหนไหนเล่าสิ
ไม่เอาไม่เอา
หลังบ้านเหรออย่างเดียวเหรอ
อืมอืมไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ได้ปะ Satu dua tiga what's three จำไม่ได้หรอ Apa kabar? Apa kabar? He's my brother, yeah. He's my uncle. Really my uncle. Yeah. We no sleep นะคะ We we don't sleep, guys. อะไรอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อืมตัวนี้ ตัวนี้จริงๆมันจะดังดังในไทยได้นะมันดังมันดังแล้วแหละแต่ว่าจริงๆมันดังได้แบบกว่ามากๆนะแต่ว่าด้วยด้วยชื่อมันพอเป็นภาษาไทยเนี่ยมัน <laughs> คำคำมันน่ากลัวในการเรียกไปหน่อย
Sleep เถอะง่วงพี่พี่ง่วงลูปี้ ลูปี้
โอ้พี่หมีนอนน่ารักจังเลยพี่หมีบอกปลุกฉันทำไม
พี่หมีนอนบนพรม
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ารอบนี้ผมเริ่มยาวช้าหรือว่ามันมันยาวแล้วมัน
แค่ทุกคนไปละ วางอย่างนี้เลย
บ๊ายบายด้วยขอบ๊ายบายให้ก่อน
จะไปละกลับบ้านไปนอน
เพื่อนๆคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับผม
Wait, satu dua tiga empat
เพื่อนๆ โอ้ย แขนตก
lima
คืนนี้นอนหลับฝันดี วางโทรศัพท์ปุ๊บปิดโทรศัพท์และอย่าจับมันอีกนะครับ ไม่งั้น ใครทำงานเช้าสำหรับคนนอนเช้านะครับ
Yes, I go sleep.
ฟังผมดีๆนะครับ พวกคุณ อย่าปิดไฟนอนตะแคงดูโทรศัพท์นะครับ ใครที่สายตายังดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวสายตาเสียนะครับ
นี่ไงพี่แน็กหนูเหลืออีกหนึ่งคนนะหนูสามพันเลย พี่แน็กใจส้มหนู ใจส้มหนูอยู่ไหน
หนึ่งคนก็แย่แล้ว
ไม่หนึ่งคน ใจส้มมันเหลือหนึ่งคน ดูนะ ดูนะ แป๊บ
ป่านนี้เพื่อนๆกดแล้วอีกหลายคน
เอาไหม ไม่
เนี่ยอ่ะอ่ะเย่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 
สอง สองเก้าอย่าใครกดอย่ากดสิ
เย่เย่
สองเก้าเก้าเก้าเห็นปะ
เย่ เย่
ใครกดกดนะ
สุดยอดจริงๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมน่ารักน่ารักมากๆเพื่อนๆน่ารักมากๆ
กดนะใครกดเมื่อกี้เนี่ย ใครกดมา สามพันแปดแล้วพี่เนี่ยนะพี่แน็ก
แต่ก่อนเนี่ยรู้ป่ะ เดี๋ยวเก็บไว้เล่ากันบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวหมดก่อน
ไว้วันอื่นกันไว้วันอื่นกัน
เออ นี่อ่าเมื่อกี้จะพูดอะไรวะ วางโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์ปุ๊บพรุ่งนี้ใครทำงานเช้านะครับ อีกแป๊บเดียวคุณก็ต้องตื่นนอนแล้วคุณปิดโทรศัพท์แล้วก็พยายามนอนหลับไปอย่างน้อยนอนไม่หลับก็ก็ ก็ได้ได้ พักสายตาเนาะเพราะว่า ถ้าเล่นโทรศัพท์ไปไม่ได้หลับหรอก จริงๆ TikTok เนี่ยทำให้ คน ผิดเวลานอน กันเพียบเลย เนื่องจากกำลังจะนอนหลับไปไปดูมันแล้วก็บอกมันว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยววางแป๊บเดียวเดี๋ยววาง
ไม่ว่าง
ไปไปมามาไม่วางเช้าละสว่างละเออมีลูกพี่ไปนะแต่ก่อนเนี่ยตีห้าพี่เพิ่งเริ่มไลฟ์แบบสนุกมากเลยนะ
แย่มากอะ เพิ่งเริ่มไลฟ์
คนนี่รอกันนะ ตาจะปิดแล้วตาปิดฝันดีฝันดีวันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนที่อยู่กันมา
ขอบคุณค่ะพี่
ยาวนานมาก ทั้งคนรู้จักใหม่ทั้งคนรู้จักเก่านะครับขอบคุณน้องๆที่มาคุยกันอยู่เป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับพรุ่งนี้ก็ขายของกันจะพยายามทำให้ดีนะทำให้สนุกสนุกแล้วก็แล้วก็พูดจริงๆแล้วว่าจะจะมีไลฟ์เล่นบ้างก็ด้วยน้องๆมากันก็สนุกดีไลฟ์เล่นนะ ฝันดีนะครับขอให้คืนนี้เป็นค่ำคืนที่ฝันดีที่สุดในโลกใครกลัวผีอยู่ก็ลองมองรอบๆตัวดูดีๆนะครับผม
พี่ฟิกกี้ posted on Red App. Okay.